ครับผม โอ้ยก็ไม่ลกนะพี่ ก็สวัสดีครับผมปูน JRP Racing นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูปั๊มสายอีกหนึ่งคันนะครับผมก็เป็นเจ้า Big M เนาะก็หามาให้ชมกันนะครับ ก็คือรถคันนี้ก็ตอนแรกๆอ่ะไม่มีโบแล้วก็เจ้าของเขาก็ได้เซตโบวางโบมาใหม่ แล้วก็น่าจะทำสีใหม่มาด้วยนะครับ นี่เจ้าคันข้างหลังผมนะครับผมเดี๋ยวก็รายละเอียดเนาะเจ้าของเขาทำอะไรไปบ้าง แต่งอะไรไปบ้าง ใช้งบเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของเขากันเลยดีกว่าครับผมไปกันครับนี่นะครับเพื่อนๆเจ้า Big M นะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของเขากันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าชื่อใหม่ครับ
ครับผมพี่รถรุ่นนี้เป็น Big M ตัวไหนครับเนี่ย
อ่า Big M หน้าปีเก้าห้าครับ
ปี เก้าห้า ใช่ไหมพี่
ครับ
ครับผมแล้วทำไมถึงเอารถรุ่นนี้มาแต่งอะพี่
อ่าพอดีเป็นรถของพ่อแล้วเนี้ยก็พ่อเปลี่ยนรถใหม่ก็เลยเอามาปั้นดูอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเอามาปั้นดูใหม่ใช่ไหมครับผม
ใช่ใช่
ครับผมแล้วคันนี้ได้ทำอะไรไปบ้างครับพี่
ก็มีเซตเทอร์โบครับ เซตเทอร์โบ เปลี่ยนคลัตช์ก็มีประมาณนี้
อ๋อแล้วก็เปลี่ยนสีใหม่ด้วยใช่ไหมพี่ที่เห็น
ใช่ครับทำสีใหม่
ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ไล่ของแต่งให้ผมหน่อยได้ไหมครับผม
ได้ครับได้
เดี๋ยวไล่ตั้งแต่ข้างหน้าก็ได้ครับพี่
ข้างหน้าก็เอ่อมีก็มีมีขอบป้ายทะเบียนครับขอบป้ายทะเบียนไทเท
อ๋อกรอบป้ายทะเบียนใช่ไหมพี่กรอบป้ายทะเบียนไทยเทของอะไรครับเนี่ยพี่
ใช่ครับ เป็นงานทั่วไปครับเป็นงานทั่วไปใช่ใช่ครับ
อ๋อเป็นงานทั่วไปใช่ไหมครับพี่ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วกระจังหน้านี่ได้ทำอะไรใหม่ไหมครับพี่
ไม่ได้ทำเลยครับ
อ๋อก็คือเป็นกระจังเดิมใช่ไหมครับผม
เดิมเดิมเลยใช่ใช่
อ๋อครับผม แล้วตรงไอ้นี่มันล่ะครับพี่ได้เปลี่ยนไหมกันชนมันเนี่ย
กันชนเป็นกันชนเดิมครับก็คือทำสีใหม่
อ๋อเป็นกันชนเดิมทำสีใหม่ใช่ไหมครับพี่ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ
อย่างเดียว ใช่ใช่
แล้วก็มีไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวนี่ได้เปลี่ยนไหมพี่หรือของเดิม
ไฟเลี้ยวของเดิมครับ มีเปลี่ยนเป็นไฟหรี่ไฟหรี่แอล
อ๋อ
อี ดี
เปลี่ยนเป็นไฟหรี่ แอล อี ดีเนาะพี่เนาะ
แล้วก็หลอดไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี
อ๋อหลอดไฟหน้าก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมเป็น
ครับ
แอล อี ดี เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ตาโลโก้ก็ยังเดิมเนาะพี่เนาะ
ครับเดิมสนิทครับ เดิมหมด
เดิมสนิทนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวพี่ไล่ไปข้างๆให้ผมเลยก็ได้ครับผม
ได้ครับได้
ข้างๆนี้ได้ทำอะไรไปมั่งพี่
ก็ไม่มีไม่ได้ทำอะไรครับ
อ๋อแล้วก็มีล้อเนาะ
เดิมทุกอย่างเลย ครับมีล้อมีล้อ
มีล้อล้อนี่เป็นของอะไรครับพี่
ล้ออ่าที่ผมไปร้านยางมาให้เขาเปลี่ยนเขาว่าเป็นของยูต้านะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เพราะว่า
ยูต้าไอ้นี่เขาเรียกลายอะไรครับพี่ไอเนี้ย
ลายอ่า อาร์ อี สามสิบครับ
อ๋อ อาร์ อี สามสิบ สีทองไหมเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ ประกบด้วยน็อตสีม่วงเนาะพี่เนาะ
ครับ
แล้วก็มีปั๊มเบรก
ปั๊มเบรกเป็นฝาครับฝาครอบไปเฉย
อ๋อเป็นฝาครอบใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูล้อหลังก่อนก็ได้ครับพี่
ล้อหลังก็เดิมครับ
หลังก็
กัน
เหมือนกันเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ เป็นเบรกเดิม
ครับผม เป็นเบรกเดิมใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แล้วคือ ล้อนี่หน้ากว้างเท่าไหร่หลังกว้างเท่าไหร่ครับพี่
อ่าข้างหน้าแปดครึ่งครับหลังเก้าครึ่ง
อ๋อหน้าแปดครึ่งหลังเก้าครึ่งทำไมใส่สเปคเนี้ยพี่
ใช่ครับ คือมันมันมันดูไม่ค่อยล้นดีอะไรเงี้ย
อ๋อไม่อยากให้มันล้นใช่ไหมครับผมอ๋อก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ยางเป็นยางเบอร์อะไรครับเนี่ยพี่
ใช่ใช่ อ่าสองสามห้าสี่สิบสิบแปดครับ
อ๋อสองสามห้าสี่สิบสิบแปดใช่ไหมครับผมแล้วแล้วข้างหน้าเบอร์เดียวกันไหมครับพี่
ใช่ครับ เบอร์เดียวครับเบอร์เดียวสี่ล้อเลย
อ๋อเบอร์เดียวสี่ล้อเลยใช่ไหมครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆข้างหน้านี่โหลดไปกี่นิ้วครับพี่
น่าจะจำไม่ได้นะแต่ข้างหลังนี่
จำไม่ได้ใช่ไหมพี่
สองนิ้ว ใช่ครับ
ข้างหลังสองนิ้วเนาะพี่เนาะ
รถนานแล้ว
ครับผมข้างล่างนี่พี่พี่ใส่กล่องโหลดใช่ไหมช่วงล่างเนี่ย
ใช่ครับกล่องโหลด
ใส่กล่องโหลดได้ดัดแหนบไหมพี่
ไม่ได้ดัดครับแล้วก็
ไม่ได้ดัดเลยใช่ไหมครับผม
มีเปลี่ยนโช้คหลังมาเป็นของอ่าซูเปอร์เจ
อ๋อเปลี่ยนโช้คหลังเป็นของซูเปอร์เจใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเพื่อนๆไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะครับผม
ใช่ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับผมข้างล่างเขา ก็เปลี่ยนมีเปลี่ยนโช้คมานะครับผม ครับผมเดี๋ยว การโหลดเดี๋ยวผมให้ดู fitment เขานะครับผมไกลๆว่าประมาณไหนเนาะ
มีอยู่ปั๊มปตทเนี่ย
fitment เขาก็จะประมาณนี้นะครับผมข้างหน้าข้างหลังอ่ะผมว่าดูตาเปล่าก็พอๆกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอา นิ้วสอดให้ดูเนาะว่ามันประมาณไหนนะครับผม
งานยังไม่รู้เลย แต่เรืออยู่ไหนล่ะ
ข้างหน้าผมก็ข้างหน้าก็ประมาณ สี่นิ้วผมนะพอดีเลยนะครับผมเดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ
โทรมาแล้วยังไม่เห็นโทรมาหรอก
ข้างหลังผมก็ ห้านิ้วผมอะ พอดีเลยนะครับผมก็ข้างหน้าสี่นิ้วข้างหลังห้านิ้วนะครับผมก็ fitment เขาก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ไปจัดทรงตามเลยนะถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบครับผม
เอเจไอเจ
ก็จะประมาณนี้นะครับ fitment เขา นี่นะครับทรงรถเขาก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นแก๊ปหลังใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
แก๊ปหลังนี่ของอะไรครับเนี่ย
อ่ามันเป็นผมสั่งมา
อ๋อสั่งมาใช่ไหม
สั่งมาอ่าเป็นเป็นสร้างขึ้นมา
เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่ตัวเนี้ย
น่าจะประมาณพันเท่าไหร่นะพันสี่หรือไงถ้าจำไม่ผิด
อ๋อประมาณพันสี่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ก็นี่นะครับแก๊ปหลังเขาก็จะเป็นงานสร้างขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยววนไปดูข้างหลังเลยก็ได้ครับพี่
ได้
ข้างหลังนี่ได้ทำอะไรไปบ้างครับเนี่ยพี่
ข้างหลังก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม
มีใส่ค้ำเสริมใส่ค้ำอะไรเงี้ย
มีใส่ค้ำแล้วก็มีกรอบป้ายทะเบียนนะพี่
ใช่ครับ
ค้ำนี่เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
ค้ำตอนนี้อยู่อ่า ประมาณพันหนึ่งหรือไงนี่แหละ
ประมาณพันหนึ่งใช่ไหมครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ผมเห็นมีค้ำในกระบะด้วยใช่ไหมพี่
อ๋อได้
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ครับผม เปิดให้เลยครับ อ๋ออันนี้อันนี้เป็นค้ำของอะไรครับเนี่ยพี่
อ่างานเคซี่ครับ
งานเคซี่เท่าไหร่ครับผม
สี่พันกว่าครับ
อ๋อสี่พันกว่าบาทก็คือได้แบบนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ครับผมนี่นะครับก็จะเป็นค้ำอันนี้เขาเรียกค้ำอะไรพี่ค้ำเค
ค้ำเคเคเพจ
อ๋อเคเพจนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีหัวจอยเป็นสีม่วงนะครับผม เออพี่เนี่ยรถพี่เนี่ยเขาเรียกว่าสีอะไรอะอย่าง
สีเขียวมินครับ
สีเขียวมิ้นท์ใช่ไหมครับผม
ใช่
ก็จะสีก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคือสีจริงๆอ่ะสวยมากนะมันจะออกเขียวๆมรกตอะเนาะพี่เนาะ
ใช่
ครับผมในกล้องผม ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะแต่คือแบบสีจริงๆอะสวย พี่ทำสีมาจากที่ไหนครับเนี่ย
เอ่ออู่เขาเป็นอู่รู้จักกันนะครับ
อ๋ออู่รู้จักกันใช่ไหมพี่แล้ว
ใช่ใช่
กระบะนี่รวมด้วยใช่ไหมพี่
รวมครับรวมหมดเลย
อ๋อเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่ทำสีไปเนี่ย
อยู่สองหมื่น สองหมื่นห้าครับรวมสีด้วย
ประมาณสองหมื่นห้าครับผมรวมสีด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับก็มีสี ตัวถังแล้วก็สีกระบะท้าย
ครับ
เนาะพี่เนาะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆแล้วไฟท้ายนี่ได้ทำอะไรไปไหมครับพี่
ไฟท้ายไม่ได้ทำอะไรครับเป็นหลอดเดิม
อ๋อไฟท้ายก็คือเดิมหมดเลยเนาะพี่เนาะเน้นเดิมนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมไฟท้ายของเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววนไปข้างๆเลยก็ได้ครับพี่
ใช่ ได้
ครับผม ก็จะประมาณนี้สีสวยจริงๆครับเพื่อนเพื่อนๆรถคันนี้ เดี๋ยวผมให้ดูสี คือแบบสีมันสวยจริงๆนะรถคันนี้ เนี่ยใครชอบก็ คือแบบสีในโทรศัพท์มันเหมือนแบบเพี้ยนๆหน่อยอ่ะเพื่อนๆก็แต่สีจริงๆมันมันสวยนะครับพี่เดี๋ยวขอดูภายในหน่อยครับผม
เอาได้ครับ
ครับผมภายในก็ จะประมาณนี้นะครับผมพี่มีอะไรมั่งครับเนี่ยภายใน
ก็มีเอ่อดิฟฟี่เป็นตัวสองสี่แปดครับสองสี่แปดเอที
อ๋อสองสี่แปดคือตัวท็อปของมันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่นะครับ Defi ก็มี Defi นะครับหกตัวนะครับผมแล้วก็ มี แซด ดี ตัวนึงเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมชุดนี้เท่าไหร่ครับพี่ Defi กับ แซด
ชุดนี้อยู่เอ่อหกพันครับหกพัน
ดี ตัวนี้ หกพันรวมเฮ้ยรวม Defi ด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับไปรวม แซด ดี ถ้า
เออเออใช่รวม แซด ดี ด้วยใช่ไหมครับ
ครับรวม แซด ดี ก็ตกอยู่ประมาณ เจ็ดพันได้
อ๋อเจ็ดพันได้ใช่ไหมแล้วก็มีเห็นผมเห็นมีกระจกซูมนะพี่เนาะ
ครับ ครับ
ก็มีกระจกซูมแล้วก็มีมือโหนใช่ไหมพี่เขาเรียกว่ามือโหนใช่ไหมฝั่งนู้น
ใช่ครับมือโหน
อ๋อมันมีฝั่งเดียวพี่มือโหน
มีฝั่งเดียวครับมีฝั่งเดียว
อ๋อครับผม
ส่วนมากรถต่ำจะมีฝั่งเดียวถ้าเป็นตัวสูงนี่จะเป็นสองฝั่ง
อ๋อคือ Big M Big M ตัวตัวเตี้ยก็คือจะมีจะมีแค่ฝั่งเดียวแต่ถ้าเป็น
ใช่ครับ
Big M ตัวสูงก็จะมีสองฝั่งใช่ไหมพี่มือโหน
ครับใช่
ตัวนี้ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีวัด boost เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับวัดบูธ
ครับผมวัด boost ขาไทเทครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็มีเบาะเนาะพี่เบาะนี่ของอะไรครับเนี่ย
บอกของ อะไรนะ หัว
บายป่ะพี่
ใช่ใช่บอย
บายเจแปนครับผมเบาะบาย
ครับ
นี่ครับสีน้ำเงินเลยนะครับผมแล้วผมก็เห็นมีชุดเครื่องเสียงด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับเครื่องเสียงของเขา นี่นะครับ ครับผมเดี๋ยวไปถามรายละเอียดแล้วก็มีผมเห็นเออแล้วก็มีพวงมาลัยตัวนึงแล้วก็หัวเกียร์เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับข้างในเดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดราคากันดีกว่าว่า
ได้
เบาะนี่เท่าไหร่พี่เบาะนี่หมดไปเท่าไหร่เนี่ย
เบาะอ่า เจ็ดพันนะครับถ้าจำไม่ผิด
เจ็ดพันแล้วก็
ใช่
อ๋อประมาณนี้นะครับคู่นึงใช่ไหมพี่เบาะเจ็ด
คู่หนึ่งครับคู่หนึ่ง
คู่นึงครับผมแล้วก็ มีเครื่องเสียง
เครื่องเสียงนี่ทำเอง
อ๋อเครื่องเสียงทำเองเลยใช่ไหม
ก็ราคาก็จำไม่ได้ละส่วนมากก็จะ
<laughs> ก็ซื้ออะไรมาทำเองเงี้ยเหรอใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่
อ๋อครับผมเดี๋ยว ผมขอดูห้องเครื่องหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับผม
ว่าจะลกๆหน่อย
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันนะลกๆของพี่เขาจะเป็นยังไงนะครับผม โอ้ยก็ไม่รกนะพี่ ก็นี่นะครับ ห้องเครื่องของเขานะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผมพี่ห้องเครื่องพี่นี่ได้ทำอะไรไปบ้างครับเนี่ย
ก็มีเซตเทอร์โบครับเซตเทอร์โบ
อ๋อเซ็ตเทอร์โบใหม่ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
นี่นะครับผมเซ็ตเทอร์โบใหม่นี่นะครับ โบตัวนี้เป็นโบของอะไรครับพี่
น่าจะเป็นที่ผมซื้อต่อเข้ามาครับอ่าเจ้าของเก่าเขาบอกว่าเป็นโบศูนย์สี่แต่ไปทำปั๊มมาร้านทำปั๊มเขาบอกว่าไม่ใช่แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าไส้ในใช่ศูนย์สี่หรือเปล่าแต่ฝาหน้าเขาไม่เขาบอกไม่ใช่
อ๋อคือ คือ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าใช่ไหมครับพี่
ครับ
ครับผมแล้วก็มีอะไรอีกไหมเนี่ยพี่ แล้วก็
ก็ไม่มีละ
ก็เดินกองออกมาตรงนี้เนาะพี่เนาะแล้วก็
ครับมีเดินกองแล้วก็มีไปทำปั๊ม
อ๋อแล้วคือรุ่นนี้มันมีพี่ได้ใส่อินเตอร์ไหมพี่
ไม่ใส่ครับไม่ใส่
อ๋อก็คือ
คือยิงสดเลย
อ๋อยิงสดเข้าเลยใช่ไหมผมอ๋อผมก็ว่าทำไมมันผมว่าเห็นมีเทอร์โบเนาะพี่
ใช่ใช่
แต่ทำไมไม่มีอินเตอร์ผมผมก็งงตอนแรกอะว่าทำไมแล้วก็ ไอ้นี่ถังอะไรครับเนี่ยพี่
อ่า
ไอ้ตัวเนี้ย
นะครับตัวเนี้ยเป็นถังฉีดน้ำฝนนะครับ
เนี่ยใช่ครับ อ๋อเป็นถังฉีดน้ำฝน
ใช่
อ๋อครับผม
เอาใส่ไว้สวย
อ๋อแต่แต่ก็สวยดีนะเพื่อนๆถังอะนี่นะครับ ถังฉีดน้ำฝนแบบนี่นะเขียนน็อตด้วยผมนึกว่าฉีดน็อตจริงนะครับ ผมรู้นี่
ๆ
แล้วก็มีพวกของแต่งอุปกรณ์ต่างๆ พวกนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆหัวห้องเครื่องเขาพี่เครื่องตัวนี้คือฝานี่มันเป็น
ฝาสีแดงครับเป็น
ฝาเดิมมาเลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับฝาแดงเป็น BigM ฝาแดง
อ๋อ ฝาแดงเครื่องเท่าไหร่ครับ เนี่ยพี่ตัวเนี้ย
B บี ดี ยี่สิบห้าน่าจะสองพันห้านะ
อ๋อสองพันห้าใช่ไหมพี่
ครับ
นี่นะครับเพื่อนๆ ก็คือตอนแรกผมก็นึกว่าฝาเขาทำมาสีมาใหม่นะ แต่จริงๆมันคือสีนี้อยู่แล้วนะครับผม ก็เป็นสีแดงเลยนะ นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ห้องเครื่องของเขา นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ห้องเครื่องนี่มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่
ก็ไม่มีแล้วครับมีแค่นี้แล้วก็มีปั๊มฝาปั๊มแค่นั้นเอง
อ๋อมีปั๊มฝาปั๊มคือไส้ในที่ได้ทำอะไรไหมพี่
ไส้ในไม่ได้ทำครับไส้ในเดิม
อ๋อไส้ในเดิมเลยใช่ไหมพี่
ครับ
แล้วบูทนี่ใช้อยู่เท่าไหร่ครับพี่
บูทใช้อยู่ยี่สิบครับ
อ๋อบูทใช้อยู่ยี่สิบใช่ไหมพี่
ใช่
มันมันมาเร็วไหมพี่โบตัวนี้
ก็ไม่ไม่เร็วเท่าไหร่นะ
อ๋อไม่เร็วเท่าไหร่ใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ใช่
ครับผม เนี่ยเดี๋ยวผมผมชอบกองของเขานะ เนี่ยมันเหมือนแบบไอ้นั่นอะตรงเครื่องบินอะ <laughs> ที่เดี๋ยวผมนะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมขอฟังเสียงหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับ พี่เบิ้ลให้สองทีครับผม เบิ้ล อ๋อเสียงเขาก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆดับเลยก็ได้ครับผม ครับผมพี่ผมลืมอย่างหนึ่ง ลืมถามท่อท่อนี่เดินยังไงครับผม
ท่อเป็น ท่อยิงตรงเลยครับ
ท่อยิงตรงจาก
คือใช่ไม่มีพัก
หลังเทอร์โบใช่ไหมพี่
ใช่คือจากหลังเทอร์โบออกท้ายเลย
อ๋อหลังเทอร์โบออกท้ายนะครับผม
ครับ
ก็นี่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูท่อเนาะ ว่าประมาณไหน นี่นะครับท่อก็ออกท้ายก็จะเป็นปลาย ชายเทครับผมท่อนี่ของของอะไรครับเนี่ยพี่
อ่าเป็นไปทำจากร้านแสงอรุณครับ
อ๋อร้านแสงรุนเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามพันแปดมั้ง
อ๋อประมาณพันแปดเนาะพี่
สามสามพันแปดสามพันแปดสามพันแปดหรือสองพันแปดนี่แหละจำไม่ได้แล้วแต่นานนะ
อ๋อสามสามพันแปด อ๋อ อ๋อครับผมคือทำมานานแล้วเนาะพี่
ถ้าทำนานละ
ครับผมคือเจ้า Big M คันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
ก็ไม่มีนะมีแค่เทอร์โบอย่างเดียวทำเทอร์โบเปลี่ยนคลัตช์เป็นคลัตช์ผ้าผสมครับ
อ๋อก็ อ๋อก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่
แล้วในอนาคตเนี่ยรถคันนี้อยากทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่
เยอะเลย
เยอะเลยเหรอ
วางโปรเจกต์ไว้อยู่
อ๋อครับผมเดี๋ยวยังไงถ้า พี่ทำเดี๋ยวพี่ติดต่อผมอีกทีได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีเนาะพี่เนาะ
ได้ได้ โอเคได้
ผมผมเห็นพี่ พี่ทำร้านอะไหล่ด้วยใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับเปิดร้านอะไรเองด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อครับผมเดี๋ยวฝากร้านหน่อยครับพี่
ครับอ่าร้านใหม่จัดให้อะไรซิ่งนะครับเปิดอยู่ ในบางพยอมครับเข้าจากสี่แยกหัวรอมา
อ๋อก็คือพิษณุโลกใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อถ้า คือใครสนใจก็ โทรโทรได้ไหมพี่หรือติดต่อได้ไหม
โทรได้ครับโทรได้ครับ
อ๋อขอเบอร์หน่อยครับพี่
อ่าศูนย์แปดเก้าเจ็ดศูนย์สี่สี่หนึ่งสามเจ็ดครับ
อ๋อครับผมก็ใครสนใจอะไรแต่งซิ่งก็คือติดต่อได้เลยใช่ไหมพี่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมผมก็จะ
ครับติดต่อได้เลย
Let's go. Oh. The way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing. The way that you move makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl. You can be my new thing.
ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะเพื่อนๆก็สำหรับ Big M คันนี้นะครับผมคือสีสวยมากเพื่อนๆรถคันนี้ ใครอยากดูรถรุ่นไหนนะครับผม ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหามาให้ดูเนาะว่า เป็นยังไงนะครับผมดูแนวทางการแต่งไปนะครับผม ว่าประมาณไหนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผม